หน้าที่อีกแล้วพี่น้อง มาไล่เลยอีกแล้ววันนี้ก็เหมือนเดิมแหละพี่น้องเพราะว่าไม่ได้รดน้ำ ฝนมันตกแผ่นดินมันยังชุ่มอยู่ รดแต่เฉพาะ พวกผลไม้นะพี่น้อง แต่เฉพาะไอ้พวก กล้วยพวกอะไรก็ไม่ได้รด จะรดพรุ่งนี้พี่น้องพรุ่งนี้จะรด วันนี้ไม่ได้รดหรอกเพราะว่า พรุ่งนี้วันศุกร์ รดแล้วก็ไป อยู่โยวันนี้ก็มาเปิดถ่าน ที่สุ่มเมื่อวานทำคลิปให้พี่น้องดูไปแล้ว สุ่มเมื่อวานอ่ะ โอ้ย โอ้โหวันนี้มัน ถ่านหนักจังเลย น่าจะเป็นถ่านน้อย โอ้โห หนักอึกเลยพี่น้อง วันนี้ได้ถ่านเยอะ ถ่านเยอะเพราะไม้ เลี้ยงไม้แน่นในนี้เลี้ยงไม้เต็มที่ ถ่านเยอะ เป็นแท่งดีด้วยพี่น้องเป็นแท่งดี ได้เยอะวันนี้ได้เยอะ น่าจะได้ถุงปุ๋ยกว่า ถ้าเราเลี้ยงไม้ที่ถังมันแน่นๆพี่น้อง เราเลี้ยงไม้ที่ถังมันแน่นๆ เลี้ยงให้แน่นแน่นๆซ้อนๆกันให้ดี จะได้ถ่านเยอะ ถ้าหากว่ามัน ไม้มันขี่กัน <laughs> ไม้มันค้ำกันไปค้ำกันมาใช่ไหมพี่น้อง มันก็จะมีช่องว่างเยอะมันก็จะทำให้ เต็มถังเร็ว เราก็จะได้ไม้น้อย แต่ถ้าเราเลี้ยงไม้ให้เป็นอะไร ให้เป็นส่วนที่ แน่นแน่นแน่นซ้อนกันดีๆเนี่ย จะได้ถ่านเยอะ แล้วไม้มะขาม ชุดเนี้ย มันเป็นไม้ใหญ่ แล้วเราผมมาผ่าเห็นไหมพี่น้องผมผ่าเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเพราะฉะนั้นพอเราเลี้ยงเราก็เลี้ยงให้แน่นเสมอให้ดี มันก็จะได้ถ่านแบบกายกันเต็มที่ถ่านเยอะได้ถ่านเยอะนะพี่น้อง ถ่านเยอะ น่าจะได้ถุงปุ๋ยกว่านั่นแหละ เพราะว่าธรรมดามันได้อยู่แล้วถุงปุ๋ยหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงดีๆให้มันแน่นๆ มันก็ จะได้เยอะ เนี่ยชีวิต ทำเกษตรมันต้องเอาให้ได้ทุกรูปแบบไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าคนไม่มีแบบผมก็ ปลูกผักสวนครัวผักอะไรพวกเนี้ย เพื่อจะเป็นเขาเรียกอะไร รายได้ ระยะสั้นเพื่อให้มันอยู่ได้ แต่ว่า ผมไม่มีเงินเดือนกินเพราะฉะนั้น ผมไม่เอาเวลาไปปลูกผักผมปลูกต้นไม้ที่มีอายุยืนตลอดเลย ผมเอาระยะยาวเป็นหลัก